Our situation a lot.
การอัป เกรดครั้งนี้น่าจะช่วยพวก เราได้เยอะ
If we stick to the plan, we'll have the best odds of succeeding.
หากเรายึดตามแผน เดิม มีสิทธิ์สูงเลยนะที่แผนของเราจะสำเร็จ
Finding the Tri-Titan
ดาบโคตรเท่เลยอะทางด้านเอ็มโพเลอร์ โอ้ยต่อยไปหนึ่งที แต่ตัวสู้กันได้เลยนะ เฮ้ย Toilet Emperor กับทางด้านของอาริอันเป็นพวกเดียวกันแล้วทุกคน Titan Computer Man เหรอ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ mobydick Channel ฮะ ตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ Virlance ต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีการปล่อย อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด part หนึ่งและ part สอง ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการ reaction หรือว่าดูกันต่อ แล้วก็ผมจะมีการแปลซับไตเติลไว้ด้านล่างด้วยสำหรับใครที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ออก หรือว่าแปลไม่ทันนั่นเองนะฮะ ความเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่ามหาสงครามของเหล่า titan เนี่ยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม เผ่าด้วยกัน เผ่าแรกนั่นคือทางด้านของกลุ่มอาริอันหรือว่ากลุ่มพันธมิตรครับ ประกอบด้วยทางด้านของสมาชิกหลักๆก็คือทางด้านของกลุ่ม camera man กลุ่ม speaker man กลุ่ม tv man แล้วก็ทางด้านของ Computer Man ที่เพิ่งเข้ามาเสริมทัพใหม่ล่าสุดนั่นเอง ส่วนทางด้านของพวก Toilet เนี่ยจะนำทัพโดย Toilet Emperor ฮะ แล้วก็มีทางด้านของ G-Man Toilet เข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งตัวละครครับ ส่วนทางด้านของเผ่าที่สามเนี่ยต้องบอกเลยว่าแตกแขนงมาใหม่เลยนะ นั่นก็คือเผ่าของไตร titan ซึ่งตรงนี้ไตร titan ต้องบอกเลยว่าร่างกายยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือหรือว่าการเสริมทัพจาก Tri-ADian พวกพ้องของเขาด้วยนั่นเองฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันต่อว่ามหาสงครามทั้งสามเผ่าพันธุ์จะเป็นยังไงฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ฝากทุกคนกดไลค์ ฝากทุกคนกดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไปด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาทุกคน อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด part หนึ่งและ part สองของคุณ Virlance นะ มี Large Speaker Man Large TV Man แล้วก็ Large camera man นะฮะ อันนี้เป็นพวก Black Speaker เผ่าพันธุ์ Computer Man เหมือนพวกทหารเลยเนาะ ใครอ่ะ เฮ้ย เป็นแล็ปท็อปเหรอ เป็นเหมือนพวกโน้ตบุ๊กอะนะ
It's nice to finally see some familiar faces again.
มันช่างดีจริงๆ เลย ที่ได้เจอคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาอีกครั้ง
Yeah, I guess it's good to see you guys.
ใช่ ดีใจที่ได้เจอนายนะพวก เอาโว้ย มาแล้ว Titan Cameraman กับ Titan Speaker Man เฮ้ย อันนี้มันเป็น Black Speaker Man ป่ะ คือตัวมันสีดำไง เยี่ยมไปเลยลูกพี่ ทำไมเขาต้องเต้นตลอดเวลา ก็ไม่เข้าใจ เสียงระเบิด ใคร มีกลุ่มควันเข้ามา เฮ้ย เป็นตอนแรกของ Titan ที วี Man ทุกคน หายไปหลาย อี พี เฮ้ย แล้วรอบนี้หน้าตาเหมือนของคุณ DaFuqBoom มากอะ ว้าวเลยนะ ว้าว <laughs> มาแล้ว tv man เข้ามาเสริมทัพ
This will definitely help our situation a lot.
การอัป เกรดครั้งนี้น่าจะช่วยพวก เราได้เยอะ
If we stick to the plan, we'll have the best odds of succeeding.
หากเรายึดตามแผน เดิม มีสิทธิ์สูงเลยนะที่แผนของเราจะสำเร็จ
Finding the Tri-Titan is essential, but we don't know its exact location.
การตามหาไตร ไททันนั่นคืออันดับที่หนึ่งแต่เรายังไม่รู้ทิศทางของเขา
Lucky for us,
โชคดี
we have someone that might be able to find out where it.
น่าจะมีใครบาง คนที่จะพอบอกเราได้ว่าไตรไททันไปทางทิศทางไหน เพเขาจะมาไปไหน มันอย่างเดียวเลย <laughs> พวก speaker man นี่คือแบบมันอย่างเดียว เอาแล้วว่ะเคลื่อนย้าย น่าจะเป็นทางด้านของไตรโซเยอร์หรือเปล่าที่พอจะรู้ทิศทางเพราะว่าเหมือน อี พี ก่อนเขาไม่มีการเชื่อมลิงก์กันอยู่กับทางด้านของไตร titan ไปแล้วว่ะเหมือนรู้ตำแหน่งแค่มองตาก็รู้ใจ คิมิเนโตะหน้าตาน่ารักมาก โอ้โหชาร์จแรงเหลือเกินทำไมมันไปคนละทิศกับคนละทางกับเขาอะ
That was the last of them.
และนั่นก็คือสุดท้ายแล้ว สินะ
Let's go find the Tri-Titan.
เอาละเราไปตามหาไตร titan กันเถอะ Let's go เอาโว้ยหุยนี่ camera man ชุดมันเปลี่ยนไปปะ โอ้ยนี่มันคืออาณาจักรหรือว่าโลกที่ล่มสลายแล้วทุกคน คือไม่มีคนหรือว่าไม่มีเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่แล้วอ่ะ มันกลายพวกอารีอาร์เป็นพวก toilet พวกไตร titan อย่างเดียวแล้วอ่ะ ไม่มีใครอยู่ได้อ่ะ เอาเว้ย Black Titan Speaker Man เหมือนตัวมันเล็กลงหรือเปล่าทางด้านของ Black Titan Speaker Man ทุกคน มีใครรู้สึกเหมือนผมไหม เราไม่เจออะไรเลย เอาไงดี โอ้ย ปืนหลุดเลยมาแล้วไงไตรเอเดียน โอ้ยเอาแล้ว คือมันโกรธจัดอะ เฮ้ย ยิง เอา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 อะเฮ้ยแต่ตัวมันเล็กจริงๆนะทางด้านของตัว Black Speaker Man อะ ยิง missile เข้าไปอู้ยโดนลาวา แล้วโดนลาวาก็ไม่เป็นอะไรด้วยทุกคน เอาแล้วไง อู้ยโลอย่างเท่ โลพันว่า นี่มาดิไม่มีตัวตัวโอ้โหแต่ตัวมันต่างเกินไปอ่ะ คือไตรเอเดียคือร่างใหญ่มากอ่ะ โอ้ยมีเกี่ยวด้วยเหรอจะไปเกี่ยวข้าวที่ไหนครับพ่อ เอาเลย อือแกมันการกระโดด ยังไง ยังไง กรีดร้องมีการกรีดร้องเกิดขึ้น อู้ my god ใครอ่ะ เฮ้ย Toilet Emperor ครับ ท่านจักรพรรดิมาเอง ข้าจะล้างเผ่าพันธุ์พวกแกให้สิ้นซาก โลกใบนี้มันเป็นของข้า เอาเว้ย เจ้าของโลกมาทวงคืนไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรนะผมจำชื่อมันไม่ได้ ลูกสมุนของทางด้านของ Emperor อ่ะ คือสามเผ่าตอนนี้คือแบบบู๊กันแล้วอ่ะ ดาบโคตรเท่เลยอะทางด้านไอโพเลอร์ โอ้ยต่อยไปหนึ่งทีแต่ตัวสู้กันได้เลยนะ Toilet Explorer กับทางด้าน Tri-ADian อะ โอ้ยเอาแล้วกวาดหมดทุกอย่าง ระวังหลังอู้ ตัดแขนขาดไหม ขาดพลังอู้ไอตัวนี้ผมจำชื่อมันไม่ได้มันชื่ออะไรไม่รู้ อู้ อู้รับดาบทางด้านไอโพเลอร์ได้ด้วยเอาว่า คือแตกกระจุยกระจายเอาไงเอ้ยปล่อยไปสู้กันไปเราไม่เกี่ยวไปสู้ไปสู้ไปสู้คือตัวไม่เล็กกว่าสู้ไม่ได้ เอาไงไปแล้ว แล้วได้ก่อนสอง titan ออกไปก่อนแล้วอู้ยไม่ได้หนีแต่ขอสู้ด้วยคน หมาอู้ยคนไป เอาเว้ย เฮ้ย Toilet Explorer กับทางด้านของอาริอันเป็นพวกเดียวกันแล้วทุกคน เอาวะ โอ้ยคือรวมเผ่าพันธุ์กันเฉพาะกิจทุกคน อันนี้เป็นไตโซเยอร์
The Tri-Soldiers can feel the energy of the Tri-Titan coming from the cave entrance.
ไตโซเยอร์เหมือนจะสัมผัสพลังงานบาง อย่างของไตรไททันได้จากถ้ำแห่งนี้
It's buried itself underground.
มันซ่อนตัวอยู่ ใต้ดิน
Can only mean one thing.
ซึ่งมีความเป็นไปได้เพียงแค่อย่างเดียว
Exactly.
ถูกเผงเลย
It's hibernating,
ดูเหมือนว่ามันกำลัง ฟื้นฟูตัวเองอยู่ในถ้ำแห่ง
recovering its strength and possibly regaining the powers that we took from it.
นี้
Well, what are we waiting for?
แล้วนี่เรากำลังจะรออะไรกัน อยู่
Let's go capture this thing before it's back to full power.
รีบกลับ มาจับตัวไตรไท ทัน แล้วเอากลับมาก่อนที่มันจะฟื้นพลังอย่างเต็ม พิกัด
Wait, something is off.
เดี๋ยวก่อน เหมือนว่าจะมีอะไรแปลกๆ อันนี้อะไรอ่ะ
The Tri-Drones.
ไตรโดนเห
I thought everyone had forgotten about those things.
รอเอ้ยเอาวะ มีไตรโดนด้วย แล้วไตรโดนนี่เป็นพวกใคร ดาวน์โหลดโลกอู้ยไม่ใช่พวกเราทุกคน นี่เป็นพวกของไตรไททันแน่นอน เอาว่ะพี่จอแบนเปิดโล่ไปเมื่อกี้โอ้ยมาแล้วผมรู้แล้วว่าทางด้านของ titan tv man มาไหนมานี่นี่เองโอ้โหไตรโดนคือเยอะมากเปิดโล่ โอ้โหแล้วดูแขนขวาดาบไอเดจอเขาโคตรเท่ โดนอะไรวะ คือโดนอะไร เฮ้ย Titan Computer Man เหรอ เอาวะ เอาเรื่อง โคตรดุโคตรอันตราย พูดถึงเมื่อไหร่ อี พี ในที่สุดก็มา นี่ของนาย จัดการมันซะ ได้เลยลูกพี่ ตัดไปหนึ่งทีเอาไว้
Hey, nice one.
<laughs> เยี่ยมไปเลย Nice shot
Took you long enough.
นายมาช้า
We almost died because you love being fashionably late as usual.
มากเลยนะพวกเราเกือบตายกันหมดนายมัวแต่แต่งตัวอยู่หรือไง เนี่ย ใช่มันบ้ามากแต่ฉันจำถ้าเกิดฉันจำไม่ผิดไม่มีใครถามนายนะ จะบ้าจริงใครเป็นคนตั้งโปรแกรมให้ไอ้บ้านี่เนี่ย
Glad you're finally here.
ดีใจนะในที่สุดนายก็มาที่
Now we're finally ready to find the Tri-Titan and get it back under our control.
นี่จนได้ตอนนี้ เราพร้อมที่จะไปตามหาทาง ด้านของไตร titan แล้ว จากนั้นเราจะเอากลับมันไปแล้วก็ทำการควบคุมมันอีกหนึ่งรอบ เอาไงต่อ ได้เวลาจับไตร titan ทุกคน ยังไง อู้จบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด part ที่ หนึ่ง และ part ที่ สอง ของคุณ Virlance นั่นเอง ซึ่งช่วงท้ายเนี่ยเราจะเห็นด้วยว่ามันจะมีการต่อ part สาม เกิดขึ้นใน อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด เดี๋ยวรอตอนใหม่มาเดี๋ยวผมจะมาทำ reaction รวมถึงสรุปเนื้อหาโดยรวมให้ทุกคนได้ฟังกันอีกหนึ่งรอบ แต่ที่คร่าวๆณตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือทางด้านของกลุ่ม Skibidi Toilet ฮะที่นำโดยทางด้านของ Toilet Emperor มีการร่วมมือกับกลุ่ม Alliance ที่นำโดยทางด้านของ Titan Cameraman กับ Titan Speaker Man โดยเป็นการรวมตัวกันแบบเฉพาะกิจเพื่อสู้กับ Tri-ADian เพราะถ้าเกิดแยกกันสู้เนี่ยอาจจะสู้ต่อไปไม่ไหวนั่นเองนะครับผม ส่วนทางด้านของพวกคอมพิวเตอร์แมนและก็ไตรโซเยอร์เนี่ยได้รับทางด้านของ Titan Computer Man เข้ามาเสริมทัพฮะรวมถึงกำลังจะเข้าไปจับตัวของไตร titan ที่กำลังกบดานหรือว่าทำการซ่อมแซมร่างกายอยู่ในถ้ำหิมะด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อว่า part ต่อไปจะเป็นยังไงวันนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมน่าจะลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ